ปึ้ง นี่ร้านอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนไปจ้า ก็มี ทางเปิดนี่ นั่งนี่เลย แล้วจะหมดแล้วคือ อีกเหมือนกันต้องใส่ เดี๋ยวรอ อุ๊ย มาแล้ว นี่
เดี๋ยวรอข้าวนะคะ
ได้แล้ว31 <laughs> มาแล้ว อุ๊ยเข้ามาแล้ว
ร้านสุรัตน์นะคะ อาหารอร่อยค่ะ เชิญมาเที่ยวที่ร้านได้นะคะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เริ่มเปิดถ้ารับประทานได้เลยก็ประมาณโมงกว่าๆนะคะโมงครึ่งค่ะ ปิดตอน3 โมงเย็นค่ะ เริ่มเก็บ
ตก เหลือง ไปเลย แคบหมู หมูกรอบและหมูแดงไปเลยจ้า ก็คือหน้าฉันได้แบบพรีเซนเตอร์มาก คือหน้าฉันอะ โอ้ นี่ดูมันนี่ และหมูแดง อันนี้ก็คือสเลิฟสั่งเป็นทั้ง หมูกรอบและหมูแดงนะคะ ไปจ้า อีกหนึ่งร้านอร่อยฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวขอไปกินต่อก่อนนะ